สวัสดีพี่น้องตอนแลงๆนะพี่น้อง หลังเลิกงานมาหาชมวิวทิวทัศน์นะพี่น้อง มาชมวิวกันก่อนครับพี่น้องเนาะ สวัสดีทุกท่านตอนแลงๆครับเนาะ มาชมบรรยากาศ มีเดิ่นกว้างๆ เฮายังเลยพี่น้อง เดิ่นกว้างๆกัน สำหรับมาฝากพี่ฝากน้องกับวิวทิวทัศน์เนาะ ฝั่งพู้นเป็นป่าไม้พี่น้องเนาะ เดิ่นกว้างๆที่หลายคนที่เข้ามาเล่นกัน มาหัดขับรถขับลาพี่น้องเนาะ สวัสดีทุกท่านตอนแลงๆคือเก่า ว่างเว้นจากการทำงานก็มาหาถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ฝากพี่ฝากน้องกันเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นดูจากภาพอาจเป็นปกติปกติพี่น้อง แต่ว่ามีความสวยงามที่ซ่อนอยู่ภายในพี่น้องเนาะ ทักทายไปหาเพื่อนฝูงกันทุกคู่ทุกคนครับ ทุกท่าน มาฝากพี่ฝากน้องกันสำหรับวันนี้ครับ ตอนเย็นๆกัน หลายคนก็หานั่งเล่นพี่น้องเนาะ เป็นที่ออกกำลังกายก็ได้พี่น้อง เป็นที่ขับรถก็ได้พี่น้องเนาะ มาฝากพี่ฝากน้องกันสู่คู่สู่คนครับเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศที่สดใส บรรยากาศที่ดีๆ มาฝากกัน ก็จั่งใดก็นะจ๊ะ ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ หลายคลิปที่ส่งไปให้พี่น้องเบิ่งก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเนาะ สำหรับเย็นๆนี่ บรรยากาศสดใส บรรยากาศดีพี่น้องเนาะ บางคนก็เป็นสะพานพี่น้องเนาะ เป็นสะพานบ่อวินพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกัน แล้วท่านใดกินข้าวแลงแล้วก็กินข้าวให้อิ่มหลับให้สบายพี่น้องเนาะ หลับให้นอนหลับสบาย หลับฝันดีทุกท่านนะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เพิ่งเลิกงานก็ขับรถขับลาให้ระวังพี่น้องเนาะ ขับรถขับลาให้ระวังครับ ขับช้าๆอย่าให้เขาแซงนะพี่น้องเนาะ ขับไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพี่น้อง ขับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องรีบบ่ต้องฟ้าว ไปไหนก็ถึง ไปกันก็ถึงพี่น้อง ว่าขับให้ระวังกันทุกท่าน เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาฝากพี่ฝากน้องกันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดพี่น้องเลิกงานกันแล้วก็หาอยู่หากินกัน และสวัสดีไปทั้งชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรและชาวไร่ชาวนาพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นไร่มันสำปะหลังก็ดี ไร่มัน ไร่ยาง ไร่อ้อยก็แม่นพี่น้อง ขอทักทายกันสู่คู่สู่คนครับนะ ทักทายไปหาเพื่อนๆกัน อยู่ต่างประเทศก็ดี อยู่ต่างจังหวัดก็แม่นพี่น้อง อยู่ต่างอำเภอต่างถิ่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนำ กับมาชมกับบรรยากาศที่สดสวย บรรยากาศที่งดงามเนาะพี่น้อง มีขินหันแห่ไว้เดินโตเตโตเตเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายหาพี่หาน้องกันครับเนาะ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน วันนี้มาพบกับน้าจ๊ะอีกแล้วครับ น้าจ๊ะอีกเช่นเคย อีกตามเคย อย่าเพิ่งถิ่ม อย่าเพิ่งป๋า อยู่กันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนพี่น้องเนาะ วันนี้ครับ ที่เดินกว้างๆ ครับ สดใส เดินดี สดใสสวยงามพี่น้องเนาะ กำลังสวย กำลังงาม กำลังสวย ท้องฟ้าก็งามพี่น้อง สวัสดีทักทายกันครับเนาะ สวัสดี บ๊ายบาย สู้ๆ ครับ